สวัสดีครับ มาพบกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาชมเจ้าการ์ดจอตัวนี้เลยนะครับ การ์ดจอ XFX 6500 XT นะครับ 4 GB OC นะของทางค่าย AMD นะครับสเปคที่นำมาทดสอบในวันนี้นะครับ CPU นะครับ Ryzen 5 3600 นะครับ6 Core 12 Thread นะครับ base clock อยู่ที่ 3.6 GB Max Turbo Boost 4.2 GB นะครับแรมใช้เป็นของ Kingston HyperX Fury นะครับ bus 3200 นะ8คูณ2 16 GB นะครับเมนบอร์ดใช้เป็นตัวเดิมเลยนะครับที่ทดสอบอยู่เป็นประจำนะ ASRock B450M Steel Legend นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าจะแรงสักแค่ไหนนะฮะกับค่ายแดง AMD Radeon 6500 XT ตัวนี้นะ เดี๋ยวไปชมกันครับ เข้ามาที่หน้า Desktop นะครับ เตรียมเข้าเกมครับ ตอนนี้เราก็เปิดแอปของทาง AMD ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าเกมแล้วฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเจ้าการ์ดจอ XFX นะครับ 6500 XT 4GB OC ตัวนี้นะครับ จะแรงสักแค่ไหนนะ ภาพระดับ Full HD เดี๋ยวไปชมกันครับ กับเกมแรกนะครับ PUBGSream Battle Royale เดี๋ยวไปชมกันครับ เข้ามาที่ตัวเกมแล้วครับ เดี๋ยวเราไป setting กันครับ การตั้งค่าครับ Resolution นะครับ ปรับเป็น 1920 คูณ 1080 นะครับ อัตราการแสดงผล 100 นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับการตั้งค่า Quality อยู่ที่ Very Low ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะได้กี่เฟรมนะ กับ PUBGSream Battle Royale นะครับ สเปคที่นำมาทดสอบในวันนี้เดี๋ยวผมทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ CPU เลือกใช้เป็นของค่าย AMD นะครับ Ryzen 5 3600 นะครับ6 Core 12 Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ 3.6 GB Max Turbo Boost นะครับ 4.2 GB นะครับ RAM ใช้เป็นของทางค่าย Kingston HyperX Fury Bus 3200 นะครับ8คูณ2 16 GB นะครับ เมนบอร์ดนะครับเลือกใช้เป็นของยี่ห้อ ASRock B450M Steel Legend นะครับการ์ดจอในวันนี้นะครับเลือกใช้เป็นของทางค่าย XFX 6500 XT 4GB OC นะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าภาพระดับ Full HD นะครับจะได้กี่เฟรมนะกับเกม PUBGSream Battle Royale เดี๋ยวไปชมกันครับ เตรียมตัวเริ่มเข้าเกมครับตอนนี้นะครับโหภาพระดับ Full HD Very Low นะนี่ฮะตอนนี้อยู่บนเครื่องบินครับ เดี๋ยวมาดูกันได้กี่เฟรมนะ อยู่บนเครื่องบินตอนนี้นะ frame rate วิ่งอยู่ที่ 200 เลยนะ โอ้โห เยอะมากๆครับนี่ฮะ200 เฟรมลื่นๆเลยนะ frame time ก็วิ่งนิ่งๆครับ 4 millisec เท่านั้นเอง การ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะ 97-99% ความร้อนอยู่ที่ 62 องศาเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหทำออกมาได้อย่างดีเลยนะ เดี๋ยวเราลงสู่พื้นดินดูครับว่าจะได้กี่เฟรมนะนี่ฮะ240 เฟรมครับตอนนี้กำลังกระโดดลงสู่พื้นนะฮะการ์ดจอโอ้โหทำงานอย่างเต็มที่เลย 99% นะครับความร้อนดีมากครับ 62 องศาเท่านั้นเองนะครับกับการ์ดจอตัวนี้นะครับนี่ฮะภาพระดับ Full HD นะครับ 1920 คูณ 1080 นะครับกับการ์ดจอค่ายแดงของทางค่าย XFX นะครับ 6500 XT 4GB นะนี่ฮะตอนนี้ลงสู่พื้นแล้วนะครับได้อยู่ที่ 140 เฟรมถึง 150 เฟรมนะนี่ฮะบางฉากก็ไปถึง 170 เฟรมเลยนะนี่ครับโอ้โหลื่นๆครับเดี๋ยวเราเข้าไปลองในตัวบ้านกันดูฮะว่าจะได้กี่เฟรมนะนี่ฮะ160 170 เฟรมเลยนะครับนอกตัวอาคารนะครับนี่ฮะภายในตัวบ้านครับถึง 200 เฟรมเลยนะครับกับการ์ดจอ XFX 6500 XT แรงมากครับ โอ้โห ลื่นๆนะครับเนี่ย 200 เฟรมครับ นี่ฮะ เลี้ยงตัว 170-180 เฟรมนะเดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ Resolution นะครับปรับเป็น 1920x1080 นะ Quality นะครับปรับ อยู่ที่ Very Low นะนี่ฮะอัตราการแสดงผล 100 นะครับ โอ้โห 200 เฟรมครับกับ Very Low นะครับภายในตัวบ้านนะ เดี๋ยวเราไปนอกตัวบ้านกันบ้างครับว่าจะได้กี่เฟรมนะ ภายในนอกตัวอาคารนะครับนอกตัวบ้านได้อยู่ที่บางฉากก็ถึง 200 เฟรมนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปปรับการตั้งค่าระดับกลางกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าการตั้งค่าระดับกลางจะได้กี่เฟรมนะครับนี่ฮะมีเดียมครับไปครับ ระดับกลางครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะว่าจะได้กี่ frame rate นะครับกับการ์ดจอ XFX 6500 XT นะของ นี่ฮะ ปรับระดับกลางนะครับก็จะได้อยู่ประมาณ 130-140 เฟรมนะ นี่ฮะ 130 เฟรมถึง 140 เฟรมโดยประมาณนะครับ ลื่นๆนะครับเนี่ยเล่นได้สบายๆเลยนะครับกับการ์ดจอตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปปรับการตั้งค่าระดับ Ultra กันดูบ้างนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะไปครับ Ultra ครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ปรับสุดครับ กับการ์ดจอ XFX 6500 XT ครับ 4GB OC ตัวนี้นะครับปรับภาพระดับ Ultra ปรับสุดได้อยู่ที่ 80-90 เฟรม นะครับนี่ฮะ ลื่นๆนะครับลื่นพอสมควรเลยนะแรงครับผมการ์ดจอตัวนี้ผมให้ผ่านฮะ ทำได้ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับการ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะ 99% นะครับความร้อนอยู่ที่ 62 องศาเท่านั้นเอง นะครับถือว่าเย็นๆเลยนะเนี่ยพัดลมก็ นี่ฮะระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ กับเกม PUBGSream นะฮะปรับสุดนะครับ ลื่นๆแบบนี้ครับ 80-90 เฟรมนะครับ สบายๆเลยกับภาพระดับ ultra นะครับ นี่ครับ ลื่นๆเลยนะครับ ปรับสุดได้ครับสบายๆเลยนะครับ ไม่มีกระตุก frame time ก็วิ่งอย่างนิ่งๆด้วย 9-10 millisec เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปที่ผมจะไปทดสอบกันก็จะเป็นเกม Apex Legends นะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับ กับเกม Apex นะนี่ฮะสำหรับเกมนี้นะครับ Very Low โหวิ่งถึงนู่นเลยฮะ 200 เฟรมเลยนะครับ ภาพระดับกลางๆนะครับ Medium เมื่อกี้ก็วิ่งอยู่ที่ 140 เฟรม 130-140 เฟรมนะครับ ส่วนภาพระดับ ultra ก็ 80-90 เฟรมเนี่ยฮะ frame time ก็นิ่งๆ แบบนี้นะครับเนี่ยสบายๆเลยนะ เล่นลื่นๆเลยนะ ชิลๆเลยนะครับ 80-90 เฟรม โอเค เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันนะครับ กับเกม Apex Legends ครับ Apex ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าจะได้กี่เฟรมนะ กับ Apex Legends ครับ 6500 XT เราก็เข้ามาอยู่ที่เกม Apex แล้วนะครับ มาดูกัน Setting กันครับ Setting นะครับ Resolution ปรับเป็น 1920 คูณ 1080 นะครับ VSync ปิดนะครับ นี่ฮะ ผมก็จะปรับการตั้งค่านะครับ แบบกลางๆนะ Medium นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าเจ้าเกม Apex Legends นะครับ กับการ์ดจอ XFX 6500 XT ตัวนี้นะครับ จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันฮะ นี่ฮะ ผมเล่นให้ดูชัดๆเลยนะ ได้อยู่ที่ 100 เฟรมนะ โดยประมาณนะครับ กับ Apex Legends นะ นี่ฮะ ลื่นๆเลยนะครับ 110 เฟรมนะ โดยประมาณนะ นี่ครับ กับภาพระดับ Full HD ภาพระดับ Full HD ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ Resolution 1920 คูณ 1080 นะครับ Quality นะครับ ผมปรับตั้งค่านะครับ เป็นระดับกลางๆนะ ตัวนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ 100 เฟรมนะ นี่ฮะ ลื่นนะ เล่นได้สบายๆเลยครับ นี่ฮะ กับการ์ดจอ XFX RX 6500 XT นะ นี่ฮะ 4 GB OC ตัวนี้สอบในวันนี้นะครับ Ryzen 5 3600 นะครับ 6 Core 12 Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ 3.6 GB Max Turbo Boost 4.2 GB นะครับ แรมใช้เป็นของทางค่าย Kingston HyperX Fury Bus 3200 นะครับ เมนบอร์ดนะครับ ASRock B450M Steel Legend ครับ นี่ฮะ วันนี้ที่นำมาทดสอบกันให้เห็นนะครับ กับการ์ดจอตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ เนี่ยก็ได้เป็น100 เฟรมครับ เล่นได้สบายๆฮะ ลื่นๆ ไม่กระตุกนะครับ frame time ก็วิ่งอยู่นิ่งๆด้วยนะครับ 8 millisec เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ผมให้ผ่านนะครับ เกมแรกที่ทดสอบไปก็จะเป็นเกม PUBGSream Battle Royale นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ ปรับสุดได้นะครับสำหรับเกมนี้ปรับกลางๆก็ได้อยู่ประมาณ 100 เฟรมนะ โดยประมาณนะครับ นี่ฮะ โอ้โห เล่นได้ลื่นๆแบบนี้สบายๆเลยครับ กับการ์ดจอ XFX 6500 XT นะครับ 4 จิกนะ ตัวนี้นะครับ ลื่นๆนะครับนี่ฮะไม่มีกระตุกบาง จังหวะก็ได้ถึง 130 เฟรมนะครับโดยประมาณนะ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหลื่นๆครับกับการ์ดจอ XFX 6500 XT นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะยิงยิงครับยิงยิง โอ้โหนี่ครับ โดนฮะ โอเคครับยังไงก็ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีการ์ดจอตัวใหม่ๆมาทดสอบเล่นเกมให้ชมกันนะครับเรื่อยๆเลยนะจะมีหลากหลายรุ่นให้ชมกันนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนี่ครับผมแถมให้อีกเกมนึงครับเดี๋ยวมาทดสอบกันกับ XFX 6500 XT นะครับ 4 GB OC นะกับ God of War 4 เดี๋ยวมาดูกันได้กี่เฟรมนะนี่ฮะ ตอนนี้ภาพระดับ Full HD นะ 1920 x 1080 นะครับ Quality นะครับผมปรับ เริ่มต้นนะครับที่ Low นะนี่ฮะได้อยู่ประมาณ 80 เฟรมนะครับนี่ฮะ นี่ครับกับ God of War 4 นะเดี๋ยวผมเล่นให้ชมกันเลยนะครับว่า จะได้กี่เฟรมนะ โอ้โห 80 เฟรมครับ กับภาพระดับ Full HD นะถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ เกมนี้ถือว่ากินสเปคการ์ดจอค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแต่เจ้า XFX 6500 XT ตัวนี้ก็เอาอยู่ครับนี่ฮะ 80 เฟรมมีให้เห็นเลยครับ frame time ก็วิ่งนิ่งๆด้วย นะครับ 11-12 millisec เท่านั้นเองนี่นะ การ์ดจอทำงานอย่างเต็มที่นะครับ 99% ความร้อนดีมากครับ 61 องศาถึง 62 องศาเท่านั้นเองนะครับ เกมนี้ถือว่ากินสเปคทั้งการ์ดจอนะครับแล้วก็ CPU ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
Found something.
นี่ฮะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวจะไปปรับการตั้งค่าแบบ original ให้ชมกันด้วยนะครับว่า จะได้กี่เฟรมนะ กับ original ฮะ นี่ครับ 80 เฟรมนิ่งๆเลยนะครับ 12 millisec เท่านั้นเองนะครับ frame time ก็วิ่งสบายๆฮะ เกมนี้กินแรมไม่มากนะครับก็อยู่ที่8 จิกโดยประมาณนะครับ75 frame rate นะครับ นี่ครับลื่นๆนะครับภาพก็สวยออกมากๆเลยนะ เกมนี้นะครับภาพสวยนะครับ ความร้อนดีมากครับ 63 องศาเท่านั้นเองนะครับ กับการ์ดจอ XFX 6500 XT นะ นี่ฮะ frame rate วิ่งนิ่งมากครับ 82 FPS นะครับ ถึง 90 FPS นะครับ ก็วิ่งสบายๆเลยนะครับ ลื่นๆเลยนะครับเนี่ย
That is enough.
นี่ครับ แรงครับ การ์ดจอตัวนี้แรงฮะ สำหรับเกมนี้กินสเปคการ์ดจอค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ว่าก็ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็เล่นให้ชมกันด้วยนะครับว่า เล่นแล้วเป็นยังไงกันนะครับกับเกมนี้นะ God of War 4 นะครับ
Try not to dwell on it.
ลื่นๆ สบายๆ แบบนี้นะครับ ผมให้ผ่านนะกับเกมนี้นะ เดี๋ยวผมจะปรับการตั้งค่านะครับ เป็นแบบ original ให้ชมกันนะครับ ว่าจะได้กี่เฟรมนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวปรับการตั้งค่ากันเลยครับ Setting นะครับ กราฟิกครับ ไปครับ Original นะ ไปครับผม ได้กี่เฟรมครับ Original นะฮะ กับ XFX 6500 XT นะครับ ได้อยู่ประมาณ 70 เฟรมนะ 67 เฟรม frame time ก็วิ่งอยู่ประมาณ 15 millisec นะครับ เนี่ยถือว่าเล่นได้ครับ สบายๆครับ โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมที่กินสเปคการ์ดจอค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ผมแถมให้ครับ เมื่อกี้ก็ทดสอบ Apex ไปแล้วนะครับ ก็อยากลอง God of War 4 ให้ชมกันด้วยนะครับ ยังไงกลับลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ